ก่อนที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ส่งงานเรียบร้อยครับผม บรรยากาศช่วงนี้เก็บของช่วงเช้าๆนะครับ สวัสดีด้วยแล้วกันครับผมทักทายสวัสดี แฟนพันธุ์แท้ทุกๆท่านด้วยแล้วกันครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านจันเพนครับผม อำเภอปราสาททองครับ จังหวัดขวาวศรีนรินทร์ กับทีมงานทีอีภาพยนตร์ครับ ตอนนี้ก็ ส่งงานให้ลูกค้าครับผม บรรยากาศเมื่อคืนก็โอ้สนุกสนานเลยครับผม เมื่อคืนคนเยอะครับผมนะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะแต่ก็ เอฟ ซี ขาแดน มาร่วมสนุกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บของ กลับบ้านสำนักงานนะครับบ้านเชกบาลแล้วครับผม อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับเมื่อคืนก็เลยลงจอให้ขนาด สิบสองเมตรนะครับผมขอบคุณเจ้าภาพที่ เข้าใจด้วยละกันนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงหน้าฝน นะครับผมค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย เน้นจอให้เล็กไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมตั้งจอใหญ่ยี่สิบเมตร เวลาลมมาก็ต้องขึ้นผ้าจอได้แค่ยี่สิบเหมือนเดิมนะฮะเออ สีเขียวสีเขียว มีงานต่อไหมในวันนี้
ยังเลยครับอาจารย์
เงียบกริบ
ตู้ใส่เบ็ดครับ
<laughs> กลับไปใส่เบ็ดคืน
ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดอย่างนี้อาจารย์เคี้ยวจนเหลือแต่กระดูกแล้ว
<laughs> วันนี้โจอาจจะเล็กนะครับแต่ว่าเครื่องเสียงนี่เจ้าภาพขอจัดเต็มนะครับก็ลงให้สี่สิบดอกเหมือนเดิมครับผม ช่วงหน้าฝนก็จะมีผ้าใบนะครับปิดกั้นด้านบนแบบนี้นะครับผม เมื่อคืนก็ถือว่าโอเคนะครับไม่โดนฝนนะครับผม แต่ลมนี่บอกได้เลยครับเมื่อคืนนี่ตีมาข้างหลังนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้เป็น บริเวณนะครับผมลานตลาดนัดนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บ้านเจ้าภาพนะครับวันนี้เป็นงานชาวพนักกิจนะครับ อันนี้ก็พื้นที่ความมันเมื่อคืนนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยบ้านใกล้เรือนเคียง เยอะแยะมากมายเลยครับผม ทยอยเก็บของครับผมวันนี้ก็ไม่มีงานต่อนะครับในช่วง เดือนกันยายนนะครับยังอยู่ในช่วงของเข้าพรรษานะครับช่วงนี้ก็จะมีงานแค่ จะเป็นงานฉุกเฉินนะครับแล้วก็งาน ฌาปนกิจนะครับผม ออกพรรษาก็ งานก็จะเริ่มเยอะนะครับผมเพราะว่าช่วงนั้น เขตบ้านเราก็จะจัดงานได้นะครับช่วงนี้ก็ จะมีแค่ในส่วนของงานศพแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็บ้านเจ้าภาพนะครับบรรยากาศเช้านะครับผมอีสานใต้บ้านเราก็จะเปิดในส่วนของเจนเรียงนะครับ ขุมพลัง
កូនវាតែប្រភេប្រសតកូនចូលអើយតាមទុំព្រីចូលតាមរូបជាបានមិនថាខាងខយាអូអញ្ញៃអូយជាកើតបានតាំងគុំកាលណា
ไปแล้วครับรถหน่วยเตรียมที่จะเอาตู้ลำโพงขึ้นนะครับ หรือว่าจะเอา power ขึ้นก่อนดี สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเกี่ยวกับหนังกลางแปลง นะครับก็จะพยายามเอามาลงให้ชมเรื่อยๆแล้วกันครับผม บรรยากาศครับพี่น้องนี่นะครับ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยแต่ดีมากวันนี้ไม่มานะครับ เมื่อวานก็ ติดอยู่ตรงโน้นครับผม เข้ามาแป๊บเดียวก็เรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณรถไถในส่วนของ เจ้าภาพด้วยนะครับ ไปละพี่สิบล้อของเรา น่าจะเอาในส่วนของ power ขึ้นก่อนนะครับ หักเลยลูกพี่หักเลย อ๋อเอาตู้ขึ้นก่อนครับพี่น้อง ตู้เบสทีมงานทีภาพยนตร์จะใช้เป็นสิบแปดนิ้วนะครับ ช่วงนี้หน้างานก็จะเริ่มทยอยจองวันคันเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีในช่วงปีใหม่ เดือน อะ
นี่ไอ้กรักมี
อ๋อ
มัน
โอ้นี่นะครับของใครเนาะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นของทีมงานเด้าดินเมื่อคืนนะฮะ ยัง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 เลย นี่นะครับ เป็นอีกทีมงานหนึ่งนะครับที่ มีความพร้อมนะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับ จะไม่มีการหยิบยืมของใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ ของหน่วยนี้ก็จะเป็นของหน่วยมาทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสายเมน ส่วนคันนี้ก็ จะเก็บในส่วนของอุปกรณ์ไฟบีมไฟพา นะครับแล้วก็ไฟสโตบนะครับผม สวยงาม เก็บบรรยากาศช่วงเก็บของเช้าๆนะครับผมเอามาให้ชมแล้วกันนะครับผมอีกอาชีพหนึ่งแล้วกันหนังกลางแปลง ฝากทีมงานด้วยแล้วกันนะฮะมีงานมีการ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับพี่น้องนะครับราคาย่อมเยาว นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวเต้นนะครับผมเปิดกันดึกๆที่ภาพยนตร์จัดให้ได้ครับผม นะครับ จวดอย่างเดียวเลยพี่น้องบอกได้คำเดียว <laughs> นะฮะอ๋อ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับช่วงเก็บของกันบ้างนะครับส่วนมากก็จะชมในช่วงของติดตั้งอุปกรณ์ นะครับขาแดนขาเด้านะครับ วันนี้ก็นานๆครับผมได้ชมบรรยากาศช่วงเก็บของนะครับ ทีมงานก็จะไปกันเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของ หน้าซองทีมาเลย ฮะเมียนซองที่เด็งไงเนี่ย
ที่
<laughs>
อ่อนเลย
เออนะฮะ ทีมงานนี่สองทีหมดครับผม <laughs> ต้องรอทีมงานเจ้าภาพเอามาให้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโครงในส่วนของจอนะครับ วันนี้ลงจอขนาดสิบสองเมตรนะครับผม เน้นความปลอดภัยนะครับ นี่ก็จะเป็นเด็กหน่วยนะฮะเก็บของกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็อยู่ท้องทุ่งนาบ้านเรานะครับผมแต่วันนี้ก็จะอยู่ในบ้านนิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะติดบ้านเจ้าภาพนะครับพื้นที่โอเคเลยครับผม ถ้าว่ามีฝนตกหนักกว่านี้นี่ ไม่ต้องห่วงครับโอ้นี่ตรงนี้พี่น้องเละหมดเลยครับผม ขาเด่นของเราเมื่อคืนก็โยกกันเต็มพื้นที่เลยครับผม สนุกสนานกันไปนะฮะ อ่ะ ฝั่งโน้นก็ทยอยเก็บในส่วนของสแตนแล้วครับ เตรียมที่จะเอาขุมพลัง power ขึ้นรถ ฝากผลงานด้วยนะครับมีงานมีการทุกครั้งติดต่อสอบถามราคากันได้ครับกับทีมงาน ที อี ภาพยนตร์ นะครับราคาก็ย่อมเยาวครับผมมีหลายราคาให้เลือกไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นนะครับถ้าเจ้าภาพชื่นชอบแบบไหนก็ กริ้งกร้างทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม ราคาไม่แพงครับผมนะฮะ อ่ะวันนี้คลิปนี้ผมก็ ขออนุญาต ไปก่อนแล้วกันครับพี่น้องเจอกันคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับจะเอาหน่วยไหนมาให้ชมกันอีก ถ้ามีโอกาสได้พบเจอก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการชมภาพยนตร์ของเราอย่าเจ็บอย่าไข้ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับ